สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ T N M Channel นะครับ หลังจากที่เราห่างหายการรีวิว อะไรรถไปนานนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้ว เนื่องจากได้ปั้มเบรค หารีวิวค่อนข้างยาก นะครับ หายากมาก search ใน Google นี่หายากสุดๆ ก็เลยลองสักหน่อยนะครับ ย่อ mokila นะครับ อันนี้เขาบอกเป็นของแท้เลย นะครับ ผมซื้อบอกเป็นทรงโดเรม่อน นะครับ เป็นปั๊มโดเรม่อน Motorcycle Accessories นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามา แกะกันเลย ค่าตัวนะครับ อันนี้ขอไม่บอกละกันนะครับ แต่ว่า ราคาไม่แรงนะครับ ตัวนี้ถูกมาก ได้ได้ของแท้ด้วย อ่ะ โอเค นี่เพิ่งแกะเลยนะครับ ข้างในจะมีสติกเกอร์ mokila นะครับ โอเค ตัวปั๊มเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน มาดูตัวกล่องกันนะครับ อันนี้มี มีน็อตนะครับ น็อต น็อตสำหรับ น้ำมันเบรกนะครับ นี่มีแหวนมาให้ด้วย เป็นแหวน แหวนยางนะครับ อ่า แถมมาครบเลย มีสติกเกอร์สองอัน นะครับ อ่ากล่องก็มีโฟมกันกระแทกอย่างดีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ดีกว่าพวก เขาเรียกว่าไง แบบเบมโบและเป็นของปลอม ส่วนที่เป็นยี่ห้อของมันไปเลยดีกว่านะครับ ตัวปั๊มนะครับ มีการแพ็คตัว เขาเรียก bubble นะครับ มาไม่ดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคนะครับ ข้างในนี่มีฟองน้ำกันผ้าเบรกขบนะครับ แถมผ้าเบรกมาให้ เห็นไหมเนี่ย โอเค ผ้าเบรกก็ค่อนข้างหนานะครับ เนื้อผ้าดีไหมไม่รู้นะครับ <coughs> จากที่ถามคนขายนะครับ ก็บอกว่าตัวนี้ ใช้ผ้าเบรกของเบมโบได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับ ปั้มเบรคหลังนะครับ ที่ตั้งหงายแบบนี้ นะครับ ด้านไหนด้านนี้ อ่ะ นี่ แบบนี้เลย เป็นเมาส์กี่มิล ไม่มีไม้บรรทัด <laughs> นะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวลองถอดดูดิผมไม่เคยถอดเหมือนกัน ถอดออกไหมเนี่ย ถอดแล้วก็เอาผ้าเบรกออกมา มาดูเนื้อผ้าเบรกกัน ผ้าเบรกอย่างที่เห็นนะครับมีเนื้อทองแดงค่อนข้างเยอะ คาดว่า feeling น่าจะประมาณพวกยาสกิอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่า ตัวหน้าแป้นเนี่ยค่อนข้างเล็ก เล็กมากๆ แล้วก็ลูกสูบ ลูกสูบเหมือนจะเป็น เป็นเหล็ก นะครับ เป็นเหล็กเลย คิดว่าเหล็ก ขึ้นสนิมได้ปกตินะครับ โอเค สั่งซื้อที่ไหนอันนี้ผมซื้อใน Shopee นะครับไม่ระบุร้านแล้วกัน นะครับ ก็อยู่ที่เรทประมาณ ไม่เกินห้าร้อย <laughs> นะครับซื้อมาได้ โอเคก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วย แล้วพบใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ